ครับ สวัสดีครับ ผม ผู้ที่ตกเป็นเหยื่อ อุปกรณ์ v2k Mind Control นะฮะ ซึ่งตกเป็นเหยื่อมานานนะฮะ ถูกควบคุมนะฮะ ถูกควบคุมทุกอย่างนะฮะ ถูกข่มขู่นะฮะ ถูกข่มขู่ให้ทำตามนะฮะ ถ้าไม่ทำตาม เขาก็จะทำร้ายเรานะฮะ จะทำร้ายเราต่างๆนานานะฮะ จนมีคนออกมาเปิดเผยข้อมูลนะฮะ จนมีคนออกมาเปิดเผยข้อมูลให้ผมรู้ว่า หนึ่ง <coughs> เขาว่ามีลิงก์นะฮะ มีลิงก์ในการใช้งานที่ดูผมนะฮะ มีไลน์กลุ่มหรืออะไรนี่แหละนะฮะ คือมีคนมาพูดให้ผมนะรู้นะฮะ และและได้เห็นนะฮะ คือถูกควบคุมมาทุกอย่างนะฮะ และมีการดักจับโปรแกรมนะฮะ อันนี้ดักจับโปรแกรมไหมผมไม่แน่ใจนะฮะ ว่าจำเป็นต้องทำแบบนี้ จำเป็นต้องทำแบบนี้ เพื่อที่จะดักจับโปรแกรมผม หาว่าผมไปรู้ความลับนั่นนี่นั่นนี่ แท้จริงแล้วไม่ใช่นะฮะ เขาหลอกคนดูฮะ เขาหลอกคนดูให้เชื่อนะฮะ สิ่งที่เห็นทุกสิ่งทุกอย่างมันคือการจัดฉาก ให้คนดูนั้นเชื่อไปอีกอย่างหนึ่งนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้ สิ่งที่คุณเห็น สิ่งที่คุณได้ยินนั่นคือการจัดฉากทั้งหมดนะฮะ ถ้ามีการดักจับโปรแกรมจริง อย่างที่มีการอ้างนะฮะ คนจะไม่มีหลุดเข้ามาหาผมได้นะฮะ คนที่หลุดมาคือคนที่ถูกขู่ให้เข้าไป และถูกขู่ให้พูดกับอีกคนหนึ่ง เพื่อให้อีกคนหนึ่งนั้นเชื่อนะฮะ ผมก็พูดตามสิ่งที่ได้ยินผ่านระบบนะฮะ <coughs> ใครที่เห็นผมก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นด้านสิ่งพิมพ์ ด้านต่างๆ มีการจัดฉากนะฮะ ลองไปหาข้อมูลดูได้ตามเว็บไซต์ต่างๆนะฮะ ตาม Google ตาม YouTube นะฮะ พิมพ์คำว่า v2k Mind Control นะฮะ ศึกษาดูครับ เหยื่อในไทยโดนมหาศาลนะฮะ ลองศึกษาดูครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามาใหม่ครับ